อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรตีที่แพงที่สุดเลยนะครับผม เท่าที่เคยกินมาในชีวิตนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองทายเล่นๆดูแล้วกันนะครับ ว่าโรตีที่เห็นเนี่ยอันเท่าไหร่ ลองร่วมสนุกดูนะครับ แต่มีกติกาห้ามกดข้ามไปดูตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาเฉลยครับว่าราคาเท่าไหร่ครับ เอ่อ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ก็มีดราม่านะครับ เรื่องราคาเหมือนเดิมเนาะ ของโรตีอันละ ห้าสิบ บาทนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ความคิดนะครับ คุ้มไม่คุ้มยังไงก็ เอ่อ ทุกคนสามารถคิดได้นะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่นะ ผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะเคยกินแล้วนะครับ นั่นก็คือโรตีชีสนะครับ ก็มาดูวิธีการทำเลยนะครับ เขาก็จะนำไส้กรอกนะครับ สองอัน ไปตีผสมกับไข่ไก่ หนึ่งฟองนะครับ คราวที่แล้วเป็นแป้งสองแผ่นนะครับ คราวนี้เขาใช้แป้งแค่หนึ่งแผ่นนะครับ ก็ตีแผ่แบบนี้นะครับ แต่สังเกตน้ำมันในกระทะนะครับ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไฟในกระทะก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่ตีเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เขาจะนำน้ำมันในกระทะออกนะครับ จะดูกันว่าเขาเอาออกเยอะแค่ไหนครับ และเหลือเยอะแค่ไหน ถ้าจากในคลิปตอนนี้ก็คือเอาออกเกือบหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดกระทะนิดนึงครับ แล้วก็เทน้ำมันใหม่ลงไป อันนี้ผมโชคดีมากเลยได้กินน้ำมันใหม่เลยนะครับผม แล้วก็เอาโรตีลงไปนะครับ เสร็จแล้วตามด้วย มอสซาเรลล่าชีสนะครับ เป็นชีสที่ใส่พิซซ่านะครับ ลักษณะมันก็จะมีความยืดๆ เดี๋ยวเราตอนท้ายเราจะมาดูครับว่ามันยืดจริงหรือเปล่า แล้วก็ใส่ไข่กับไส้กรอกที่ผสมรวมกันไว้นะครับ อันนี้จะเป็นโรตีใส่ไข่ที่มีลักษณะแบบบางกรอบนะครับ จะไม่ใช่โรตีไข่แบบนุ่มทั้งแผ่นที่เรากินทั่วไปนะครับ แบบนี้เนี่ยความนุ่มจะอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ขอบขอบเนี่ยจะกรอบ แล้วก็ใส่เนยลงไปนะครับ เป็นมาการีนนะครับ มาการีน ใส่มาการีนลงไป แล้วก็พลิกด้านนะครับ นี่ครับ มาการีนกับน้ำมันก็จะไปผสมกันกลิ่นหอมเลยครับ แล้วก็ใส่มาการีนลงไปอีกข้างหนึ่งครับ คนที่ชอบกลิ่นเนยกลิ่นมาการีนนี่โอ้โหว้าวเลยนะฮะ แล้วก็พลิกออกมาเหลืองน่ากินมากครับ ก็ไปว่ายอยู่ในน้ำมันนะครับ แต่ว่า ก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าโรตีร้านนี้ไม่อมน้ำมันจริงนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ตักน้ำมันออกนะฮะ ผมชอบเทคนิคของร้านนี้นะครับ เขามีการเล่นกับความร้อนเล่นกับน้ำมันดีนะครับ คือไม่ใช่ทอดแล้วทอดเลยนะฮะ มีการทอดน้ำมันน้อยน้ำมันเยอะอะไรเนี่ยฮะดู แล้วก็หลังจากตักน้ำมันออกเขาก็จะมาจี่ในกระทะอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ผมเดาว่าเพื่อเป็นการไล่น้ำมันอีกรอบนะครับ ก็จะมีน้ำมันส่วนเกินนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นโรตีใส่ไข่แบบกรอบนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะต้องรีบใช้มีดนะครับ ตัดเลย คราวนี้เขาใช้มีดตัดแล้วนะครับ ไม่ใช้ที่ตัดพิซซ่านะครับ ใช้ปังตอแบบนี้เลยฮะ ดูเสียงแบบกรอบมากนะครับ เสร็จแล้วก็จะต้องใส่ ถาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่นมเหมือนเดิมนะครับ ใส่นมข้นหวานแบบเยิ้มๆเลยครับ แนะนำนะครับ คนรักสุขภาพก็ สั่งหวานน้อยได้นะครับ แล้วก็มาเน้นโอวัลตินแบบนี้ครับ ผมชอบอบผงโอวัลตินนะครับ ก็สั่งโรยไปเลยครับ เยอะๆเลยครับ สำหรับอันนี้ก็ราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็หน้าตาก็ออกมาน่ากินเลยทีเดียวครับ มีชีสยืดๆ แล้วก็มีความนุ่มนะครับ ความกรอบ แล้วก็รสชาติของชีสกับนมข้นหวาน ผสมกันกับรสชาติของไส้กรอกนะครับ หวานเค็มมันกำลังดี อร่อยเลยนะครับผม ร้านนี้อยู่ที่โปรตุโกอยุธยานะครับ ร้านอยู่ทางเข้าห้องน้ำเลยครับ ตั้งอยู่ข้างหน้าเลยครับผม ไปชิมกันได้ครับ สวัสดีครับ